เล่าเรื่องโรงไม้ให้ฟัง
อืม
โรงไม้หลังบ้านอ่ะเป็นไม้สัก
โอ้นี่หลายเรื่องแล้วนะนี่ <chuckles>
โรงไม้หลังบ้านมันเป็นไม้สักซึ่งพ่อเขาซื้อมาเป็นไร่ๆแล้วเขาก็เอาไปเก็บไว้หลังบ้านซึ่งสร้างเป็นโรงไม้เลยอะ
อืม อืม
เมื่อก่อนจะมีคนสวนเนาะคนสวนชื่อลุงสงแกอยู่ตั้งแต่สมัย ยังเด็กประถมคือแกอยู่กับที่บ้าน20กว่าปีอะแกทำสวนตัดต้นไม้อะไรของที่บ้านอะไรไปอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นแกก็ไม่ทำละคือแก อายุก็มากแล้วอะไรเงี้ยแกอายุเยอะแล้วแกก็เหมือนป่วยแล้วแกก็เลยไม่ทำแล้วมีอยู่วันหนึ่งคืออันนี้คือแกลาออกจากที่บ้านไปแล้วนะแล้วมีอยู่วันหนึ่ง แกป่วยหรืออะไรไม่รู้แล้วลูกของแก มาหาพ่อกับแม่ที่บ้านเอาหมากพลู
อืม
เอาแบบชุดเครื่องขอขมามาแล้วก็ แม่ก็ถามว่าอะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไปดูแบบพ่อเขาไม่สบายเขาไปดูคนทรงร่างทรงมาเขาบอกว่าให้เอาพวกเนี้ยมาขอขมาลงไม้ที่นี่ แล้วก็ ลูกชายเขาอ่ะก็เลยเอา ของที่เขาเตรียมมาเอามาเนี่ย ไปจุดธูปอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็ไปขอขมาลงไม้นั่นอ่ะหลังจากนั้นไม่นานลุงทรงตายอ่ะ
อืม
เออก็เลยมีความรู้สึกว่า มันแบบมันต้องมีอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งบ้านใช่ไหมจะอยู่ตรงอุทยานอ่ะ เออ
อุทยานศรีสัชนาลัย
มันคืออยู่ที่อุทยานอ่ะแล้วซึ่งมันก็มีเรื่องเล่าอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยคือ
เป็นที่เก่าแก่
ใช่มันเป็นที่เก่าแก่คิดดูดิสร้างบ้านอ่ะขุดวงบ่อใช่ไหมวงบ่อที่แบบห้องน้ำอ่ะเจอแบบเงินรางอ่ะเจอแบบของเก่าของโบราณอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แต่ก็คือยังไม่เคยเห็นแบบเป็นๆมานี่นะแต่เห็นแบบวับวับแวบแวบ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นนะคือตั้งแต่กลับบ้านไปอ่ะเจอแต่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างมากเลยอ่ะหลังจากนั้นไป
อืม
ก่อนที่จะกลับมากรุงเทพประมาณ2-3 วันไปรู้จัก
อืม
ผู้กองอยู่คนนึง
อืม
คือเขามาเที่ยวอุทยานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเอ้ยเป็นไกด์ให้ได้นะเราไปเจอกันร้านข้าวใช่ไหมไอ้นี่ก็ friendly ไงแบบหวัดดีนู่นนี่นั่นก็แนะนำตัวเนี่ยไกด์ให้ได้นะเพราะแถวบ้านไปเที่ยวกันเราจะได้มีเพื่อนเล่น feel นั้นอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ ก็คุยกันแล้วทีนี้ หลังจากนั้นน่ะเขาก็มาถาม เขาถามว่า เนี่ยแถวเนี้ย มีชาวบ้านที่ไหนเล่นดนตรีไทยไหม
อืม
ก็เลยแบบ ในส่วนตัวเราเองอะเราก็ตอบไปว่าไม่น่าจะมีนะเพราะว่าแถวเนี้ยคือ สมมติว่าเขาจะเล่นมันเป็นช่วงโควิดไงซึ่งถ้ามันเป็นช่วงโควิดเขาก็ไม่มีการจะรวมตัวกันเพื่อที่จะมาเล่นดนตรีไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวไปถามร้านข้าวแถวบ้านให้ทีนี้พอไปถามร้านข้าวแถวบ้านให้เขาก็พูดว่า เนี่ยไม่มีแต่ว่ามีคนอ่ะมาเล่าให้ฟังมาแบบมีลูกค้าที่เขามานอนรีสอร์ทแถวนั้นอ่ะมาถามร้านข้าว หลายคนแล้วว่าแบบแถวนี้มีใครเล่นดนตรีไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่มี
เขาได้ยินเสียงเหรอ
ใช่เขาได้ยินเสียงดนตรีไทยตอนประมาณพลบค่ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นก็เนี่ยเดี๋ยวไปไกด์ให้ก็ชวนเขาไปเที่ยวตามวัดนั้นวัดนี้วัดนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยบอกเขาว่าโอเคมีอยู่วัดหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปซึ่งวัดนั้นน่ะปกติแล้วเราเป็นเด็กแถวนั้นตอนเด็กเราก็แบบไปเที่ยวอุทยานอะไรปกติอะไรเงี้ย วัดนั้นเราไปค้นเจอตอนเราไปขี่รถเล่นรถมอไซค์กับพี่ก็เลยแบบเอ้ยทำไมวัดนี้ใกล้บ้านยายแต่ไม่เคยเขาเรียกว่าไม่เคยเลี้ยวเข้าไปในวัดนี้อะไรเงี้ยมันอยู่บนเขา ซึ่งวันนั้นน่ะ พาเขาไป แล้วก็มันจะเป็นบันได step ขึ้นไป2 step มันเป็นเหมือนสถูปเจดีย์แล้วก็ขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บตอนก้าวขึ้นไปอ่ะประมาณ3 ก้าวขนลุกก็เลยแบบบอกผู้กองไงว่าเอ้ยทำไมขนลุกอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ ผู้กองก็บอกว่า อย่าพูดสิขึ้นไปเถอะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคเราขึ้นไปปุ๊บ ขึ้นไปจนถึงยอดอ่ะผู้กองเลี้ยวขวาเราเลี้ยวซ้ายพอตอนเลี้ยวซ้ายปุ๊บ เราได้ยินเหมือนเสียงคนคุยกันผู้ชายสองคนอ่ะ
อืม
ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันแล้วก็แบบเฮ้ยสตันไปเสร็จ ในตอนนั้นอะผู้กองเห็นท่าทางเราแล้วว่าเอ้ยทำไมถึงหยุดแล้วเหมือนแบบอาการแปลกๆเขาก็เรียกแต่เราแบบไม่ได้ตอบอะไรเขาก็ถามว่าเป็นไรเราก็แบบไม่เป็นไรก็นึกในใจว่าหนึ่งคือเป็นไปได้คือมีชาวบ้านแถวนั้นขึ้นไปหาหน่อไม้หาไม้หาอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นมันก็แบบ
อืม
4-5 โมงแล้วนะประมาณนั้นอะ
อืม
ไปกันตอนเย็นแล้วอะประมาณนั้น แล้วก็ บอกเขาว่าแล้วประเด็นที่สองก็คือว่าคิดว่าน่าจะเป็น เสียงนอกจากเสียงชาวบ้านที่มาแล้วคิดว่าน่าจะเป็นเสียงที่เราแบบหูแว่วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเรายังมองในมุมนั้นไงสักพักเสร็จปุ๊บก็ได้ยินอีกผู้กองก็หันมาว่าเป็นไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เดินมาใกล้ๆเขาบอกแล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่า ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันก็เลยมองไปข้างล่างอ่ะมันเป็นทางชันอ่ะซึ่งความเป็นไปได้ของคนที่จะขึ้นมาขุดหน่อไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ข้างบนเนี่ย มันยากในความเป็นไปได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ก็พากันเดิน ลง เดินวนรอบอะไรเงี้ยแล้วก็สักพักก็ลงมาพอตอนลงมาข้างล่างปุ๊บ ก็เลย เห็นผู้กองบอกว่าเนี่ยตอนขาลงเขาก็ขนลุกใช่ไหมเขาก็แบบเนี่ยดูดิขนลุกเต็มเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังเพราะว่าแม่เคยเล่าให้ฟังก็เลยบอกเล่าเลยก็เลยบอกอย่าเพิ่งเล่าเดี๋ยวเข้าไปในรถก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าไปในรถปุ๊บ ก็เล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยวันนั้นที่ขี่มอไซค์มาเล่นกับพี่อ่ะก็กลับไปบ้านไปบอกให้แม่ฟังว่าเอ้ยแม่แถวบ้านยายอ่ะมันมีวัดด้วยนะแม่บอกโอ๊ยวัดนั้นอ่ะผีดุนะสมัยแม่เด็กอ่ะไปเล่นไปหาไม้หาอะไรแถวนั้นอ่ะจะได้ยินเสียงแบบกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งอะไรประมาณนะทั้งที่มันไม่มีกระดิ่งแล้วมันไม่มีกระดิ่งจริงๆนะตอนเราขึ้นไปอ่ะไอตอนที่เราขึ้นไปคือเรื่องของแม่เนี่ยเรารู้แม่เล่าให้ฟังประมาณก่อนอาทิตย์นึงที่เราจะเจอผู้กองแล้วพาผู้กองไปคือเรารู้อยู่แล้วแต่เราก็ไม่ได้เล่าให้ผู้กองฟังแต่เรามีความรู้สึกว่าแม่บอกว่ามีกระดิ่งแต่เราขึ้นไปไม่เจอกระดิ่งแล้วก็แม่บอกว่าที่ผีดุอ่ะเพราะว่าบนนั้นอ่ะเขาจะมีเหมือนคล้ายๆเมืองบางบทหรือเมืองลับแลที่เขามีความเชื่อกันว่ามันจะมีโลกอีกโลกนึงอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม อืม
เราก็เลยเอาภาพเอาแบบ คือเหตุการณ์นะมาประติดประต่อกันว่าเอ้ยหรือว่าเราเจอเมืองลับแลหรือแบบมันมีคนคุยกันซึ่งก่อนหน้านั้นไม่เคยสัมผัสอะไรเลยอะไรเงี้ยเออเนี่ยคือแบบคร่าวๆที่แบบมีความรู้สึกว่า
อืม
ช่วงหลังๆทำไมรู้สึกสัมผัสกับเรื่องนี้แบบ ใกล้เหลือเกินหรือบ่อยเหลือเกินหรือว่าเป็นเพราะว่า
ตั้งแต่ย้ายตั้งแต่กลับไปอยู่บ้านเหรอ
ก่อนหน้านั้นคือ ก่อนหน้านั้นน่ะคนรอบข้างจะรู้เลยว่าเหมือนเราประมาณเหมือนมีเซนส์หรือเวลาทักใครอะมันจะเป็นไปตามที่เคยทักอะ
อืม อืม อืมอืม
เอออย่างเช่นแบบเฮ้ยระวังนะรถจะชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนรถชนจริงอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเคยผ่านความเป็นความตายแบบ
อืม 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 อืม
เป็นเรื่องเป็นราวมาเลยอะไรอย่างนั้นก็ได้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตอนหลังๆมันอาจจะมีสัมผัสอะไรเพิ่มมากขึ้นจากเรื่องนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย